สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้เรามาทำคอนเทนต์ร่วมกับร้าน Life Bike Club ชลบุรีกันอีกแล้วนะครับเดี๋ยวให้ช่างแนะนำตัวเลยครับผม
ครับผมช่างกัน Life Bike Club ครับ
ครับผมช่างกันครับวันนี้เรามาทำเรื่องอะไรกันครับผม
แนะนำเรื่องการใช้หกเหลี่ยม
อ่าหกเหลี่ยมนี้มีหลายตัวไหมครับช่างกัน
ครับ เยอะเยอะมากเลยของของ Park Tool
ใช่แล้วหกเหลี่ยมแต่ละประเภทเนี่ยคือหน้าตาจริงๆแล้วหกเหลี่ยมอ่ะมันค่อนข้างที่จะเหมือนกันใช่ไหมช่างกัน
ใช่ครับ
แต่ว่ามันใช้ต่างกันหรือเปล่า
ต่างกันมันจะมีตามแยกประเภทของการใช้งานออกไปอ่า
อ๋อ แล้วบางทีเนี่ยมันมีแบบพวกหัวบอลด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้แล้วถ้างั้นเดี๋ยวให้ช่างกันแนะนำเลยดีกว่าเอาทีละตัวกันเลยที่เรามีมากันวันนี้เนี่ย
ครับ
เริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับช่างกัน
ตัวแรกก็เป็นตัวทั่วไปที่เราใช้กัน
อ่านี่
standard เลย
นี่คือเป็น standard เลยอันนี้มีทุกเบอร์เลยหรือเปล่าครับช่างกัน
ครับ ก็เบอร์คู่ทั้งหมดครับสองสองจุดห้า
อืมตัวนี้เป็นเอช เอส เอส ขีด หนึ่งจุดสอง
ครับ
ไอตัวนี้เนี่ยดูหน้าตามันแล้วคือมันเป็นประแจหกเหลี่ยมตัว L
อ่า ตัว L ทั่วไปธรรมดาก็เอาไว้ขันพวกขากระติกขันทุกอย่างครับ
อ่า
ขันได้หมด
ครับผม
แต่ถ้าเป็นเจองานหนักๆตัวนี้ก็จะไม่ไหวแล้ว อาจจะต้องเป็นตัวอื่น
เพราะอะไรทำไมมันถึงไม่ไหวครับช่างกัน
มันแรงโหนมันไม่มีครับ อย่างเช่นเราถอดขาจานหรืองานหนักๆเบอร์แปดอย่างเช่นที่มันมีขี้เกลือติดเวลาเราถอดบันไดอะไรเงี้ย
อืม อ่า อ่า
แรงกดมันไม่พอ
อืม
อาจจะต้องใช้หกเหลี่ยมที่ตัวใหญ่ขึ้น
อืม
ครับ
แล้วอย่างนี้เนี่ยสังเกตเห็นได้ว่าตรงปลายมันจะเขาเรียกว่าอะไรครับช่างกันถ้าเป็นแบบนี้
เป็นหัวบอลครับ
อ่าหัวบอลนี่มันวัตถุประสงค์จริงๆแล้วเนี่ยมันมีไว้ทำอะไรครับ
ไว้ขันทั่วไปแหล้ว แต่ว่าในการขันมันไม่เหมาะกับการขันงานหนัก
อ่า อ่า
เดี๋ยวจะมาเจาะลึกอีกทีหนึ่งอ่าครับ
อ่า ก็เป็นตัวนี้เนาะที่ใช้ได้ครอบคลุมเลยแต่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะต้องใช้ในจุดที่อาจจะใช้แรงบิดน้อยหน่อย
ครับ อ่า คือไม่ได้หนักจนเกินไปครับ
อ่า โอเคอันนี้คือจบตัวนี้แล้วใช่ไหมครับช่างกัน
อ่าจบตัวนี้ต่อไปก็
โอเคไปตัวต่อไปกันเลยครับตัวนี้คือ
เป็นหกเหลี่ยมหัวสั้น หัวตัดในงานบางงานเนี่ย
อ่า ครับผม
มันจะเจองานที่แบบว่าเข้าได้ยาก
อ่าเข้าได้ยากคือเป็นซอกเป็นมุมใช่ไหม
อย่าง อ่า ใช่แล้วครับ อย่างดิสเบรกเสือภูเขารุ่น
อ่า
มันมีรุ่นก่อนหน้านี้ที่คาลิเปอร์มันซ่อนอยู่แถวๆตรงเนี้ย
อ่า
มันมันไม่มีตัวไหนจะเข้าไปไขได้
อ่า
ตรงนี้เขาก็ออกแบบมาเพื่อให้มันเข้า
อืม
ได้ดีครับ อ่า
อืม
อย่างตรงนี้
อ่า
สับจาน
ตรงนี้นี่คือทำไมเราถึงต้องใช้หกเหลี่ยมที่มันมีขนาดหัวสั้นแบบนี้ล่ะครับ
อ่าอย่างเราใส่ขากระติกไปแล้ว แต่ว่าเราเปลี่ยนขนาดใบจานให้มันใหญ่ขึ้น
อ่า
เราต้องปรับสับจานแน่นอน
อ่า อ่า
แล้วอย่างถ้าเราเอาหกเหลี่ยมตัวแรกที่ผมให้ดูเข้าไป มันเข้าไม่ได้เพราะว่ามันจะติดช่วงขากระติกมันยาวขนาดนี้
ครับผม
แต่ตัวนี้มันสั้นเวลาเข้ามันก็จะขันได้ง่ายกว่า
อ๋อ อืม
อ่า
มันเหมือนว่ามันหลบระยะที่มันเกินออกมาใช่ไหม
อ่าหลบเลย ใช่ครับ
อืม
อ่า อันนี้ก็จะประมาณนี้
อ่าอ่า
หรือจะเอาหกเหลี่ยมไปตัดก็ได้นะ แต่ผมว่าน่าจะลำบากพอสมควรนะ
อ่า ก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงถ้าจะต้องเอาไปตัดเพราะมันก็ค่อนข้างจะใช้อุปกรณ์ใช้เครื่องมือเยอะอีกใช่ไหม
<laughs> ครับ เยอะใช่ครับ
นะใครว่าหกเหลี่ยมใช้อันไหนก็ได้จริงๆไม่ใช่นะ
ครับ
หกเหลี่ยมแต่ละตัวมีธรรมชาติของมันแล้วก็มี การใช้งานที่แตกต่างกันออกไปด้วย
ออกแบบมาให้สะดวกมากขึ้น
อ่า
อ่า ครับ
เวลาเราซื้อเครื่องมือแต่ละตัวเนี่ยเราก็ต้องดูด้วย
ใช่
นะตัวต่อไปเป็นตัวไหนครับช่างกัน
เป็นตัวนี้ที่ใช้บ่อยๆตามร้านเลยครับ
อ่าตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นหกเหลี่ยมแบบไหนครับช่างกัน
ผมก็เรียกหกเหลี่ยมทั่วไปนะ
เป็นหกเหลี่ยมใช่ป่ะแต่ว่าเป็นแบบ
<laughs> ก็อ่าแต่การขันงานเนี้ยมันจะจะออกแรงได้ดีกว่า
อ่า
คือช่วงด้ามมันยาว
เพราะอะไรครับ อ่า
ครับ และมุมจับอะไรพวกเนี้ยมันง่ายหมด
อืม
อย่างเช่นผมขันตีนผีหรือขันจุดที่มันแน่นๆเนี่ย
ถ้าถ้าเป็นตัวประแจตัวนี้เนี่ยมันจะทำงานสบายในจุดไหนบ้างครับช่างกัน
ในจุดที่มันต้องออกแรงเยอะๆ
อ่า
หรืออะไรมันมันจับถนัดมือกว่าครับเนี่ยจับโค้งเนี้ยดึง
อ่า อ๋อคือออกแรงได้เต็มที่มากกว่า
อ่า ใช่ครับ นี้ผมจะแนะนำตอนขันนะอย่างหกเหลี่ยมทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามถ้าเจองานแน่นๆอย่าใช้หัวบอลขัน
ครับ ครับผม ครับผม เพราะอะไรครับช่างกัน
โอกาสที่รูดมีเพราะว่าไอ้หกเหลี่ยมตัวเนี้ยมันสามารถอย่างนี้ก็ได้เนี่ยแล้วถ้าเกิดเราขันไปปุ๊บมันปีนเห็นไหมครับมันทำให้รูด
ครับ อ่า อ๋อคือมันเหมือนมันเข้าไม่เต็มร่องเต็มบ่ามัน
ใช่ใช่ครับ ดีไม่ดีถ้าถ้าน็อตมันแข็งนะพูดถึงว่าน็อตไม่เสีย
อ่า ครับผม
อ่าหัวบอลเนี่ยขาด
อ่า
มันก็จะคาอยู่ในรูเงี้ยซึ่งมันก็จะจากงานเล็กๆจะกลายเป็นงานหยาบงานใหญ่ไปแล้วอ่าขันขันแรงเกินไปมันก็จะรูดครับ
อืมแล้วพอมันหักคาในรูน็อตเนี่ยมันอาจจะทำให้แบบว่าเราออกแรงไปอีกแล้วน็อตจะหวานได้อีกใช่ไหมครับ
ใช่น็อตอาจจะพังอีกด้วยครับ
โอ้แล้ววิธีขันเนี่ยขันยังไงครับช่างกัน
ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้ตรงนี้ขันเราลองก่อนว่าเอ้ยมันแน่นไปไหมถ้ามันโอ้แรงฝืนแรงเนี่ยมันไม่มีแรงโหนเราก็ใช้ฝั่ง
อ่า อ่า
L ก่อน
อ่า
โหนออกมาปั๊บ
ครับผม
สักรอบหนึ่งก็ได้ที่เหลือเราก็ใช้หัวบอลในการขันละ
อ่า อ่าก็คือตะแคงขันเข้าไปก็จะง่ายขึ้น
อ่า ใช่ครับ อืมแล้วเวลาขันเข้าขันออกมันก็ใช้ตรงนี้ก่อนแหละ
อ่า ก็คือขันถ้าใช้หัวบอลขันเข้าเนี่ยขันให้พอตึงมือก่อนใช่ไหมฮะ
อ่าพอตึงมือก่อนหรือว่าเวลาออกเราขันที่จุดที่มันแน่นออกมาก่อนแล้วค่อยคลายมันออก
อ่า อืมก็คืออย่าพยายามอย่าไปฝืนใช้หัวบอลในการขันอะไรที่มันแน่นเกินไปไม่งั้นหักคารูแน่ๆ
จะดีกว่า ใช่ครับ หักคารูดแน่นอนฮะ
โอ้โหพูดซะแปลกๆเลยหักคารู
<laughs>
<laughs> ก็เมื่อกี้ก็เป็นตัวหกเหลี่ยมที่ใช้กันในตามช็อปในร้าน service ทั่วๆไปเลยนะครับตัวต่อไปเนี่ยเป็นตัวแบบไหนครับช่างกัน
ช่างทั่วไปใช่ใช่ เป็นตัวนี้ออกแบบมาให้สะดวกสบายกว่าเดิมก็คือมี
ตัวนี้เขาจะเรียกเป็นยังไงครับเป็นหกเหลี่ยมสามทางอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ว่าผมเรียกสามทางประมาณนั้นแหละอ่าคือมันจะมีเบอร์อยู่ในตัวเดียวครับผมอย่างนี้ก็จะมีเบอร์สอง
อ่า ครับผม อ่า
สองจุดห้า
อ่า
เบอร์สาม ซึ่งมันจะใช้กับการตั้งพวกนี้อยู่แล้ว
อืม เป็นน็อตสับจาน
อ่าน็อตสับจานน็อตบี tension น็อตไฮโลครับ
น็อตตีนผีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อืม
หรือขัน stopper ซึ่งตัวนี้มันจะไม่ทำมาเป็นหัวบอลนะ
อ่า ครับผม
เวลาจับมันจะเต็มมิลมากกว่าอย่างที่ผมบอกถ้าใช้หัวบอลขันโอกาสหักมี
อืม อืม
แล้วโอกาสน็อตตัวเล็กๆเนี่ยหัวรูดง่ายมากเพราะมันจับไม่เต็ม
อืม
ก่อนขันทุกครั้งยัดเข้าไปให้มันลึกๆก่อนแล้วข้อดีคือมันยาว
อ่า
ในอย่างสับจานตัวใหม่ตัวเนี้ยน็อตมันซ่อนอยู่ข้างในเห็นไหมครับ
ครับผม ซ่อนอยู่ลึกเลยนะฮะ
อ่าเวลาจะเข้าไปขันเอาตัว L เข้าไปขันก็คงจะลำบากหรือเอาหัวบอลเข้าไปโอกาสหัวรูดก็มีตัวนี้มันยาวมันสามารถขันเข้าไปได้อ่า
อืม อืม อ๋อก็เป็นวัตถุประสงค์ที่มันทำมาเพื่อตรงนี้โดยเฉพาะเลยก็จะดีกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ดีกว่าฮะ
อ่า แล้วอย่างนี้เนี่ยเราใช้ตัวที่เป็นตัว L หัวสั้นเข้าไม่ได้เหรอครับ
ตัว L หัวสั้นไม่ได้มันมันเข้าได้แต่มันขันลำบากค่อนข้างจะขันลำบากซึ่งตัวนี้มันขันเป็นรอบได้เลยอ่าแต่ตัวนั้นเราต้องมาขันหยุด
ใช่ อ๋อ อ๋อคือมันถนัดมือใช่ไหม
ขันมาหยุดมาขันใหม่อ่า
อา อ๋อสู้เอาตัวนี้ไปเลยดีกว่าเพราะมันมีด้ามที่ยาวแล้วก็มันหมุนได้เต็มรอบมากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ ใช่แล้วครับพอน็อตบางตัวมันมีผสมอย่างน็อตตรงนี้อาจจะเป็นเบอร์สองตรงนี้อาจจะเป็น
อ๋อ อา
สองจุดห้าเราก็ไม่เสียเวลาไปเอื้อมหยิบเครื่องมือหาเครื่องมือครับ
อืม อ๋อเราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยด้วยก็คือใช้ที่มันเป็นสามทางมาเลยแค่สลับด้านแล้วก็ใส่แล้วก็หมุนเต็มรอบก็คือทำงานได้สะดวกและทำงานได้รวดเร็วมากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่แล้วครับผม
อืม โอเค แล้วถ้าเป็นตัวนี้ล่ะครับช่างกัน
ตัวนี้ขัน stem จะโอเคมากเลย เพราะว่าอย่าง
อืม
stem star nut ข้างบนเนี้ยจะเป็นเบอร์ห้าซะส่วนใหญ่หัว
ครับผม อ่า
เอ็ม ห้า ตรงนี้เป็น เอ็ม สี่
ครับผม
star nut ข้างในเป็น เอ็ม หก ซึ่งตัวนี้มันทำมาครบเลย
อืม
สี่ ห้า หก
ก็คือเป็นเบอร์ที่เรียงมาเอาไว้ทำใช้สำหรับงานที่อยู่ตรง
มันเป็นเบอร์มาตรฐานที่ใช้
stem โดยเฉพาะเลย
อ่าตรงอื่นก็ได้จุดอื่นก็ได้แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าจะมาขันน็อตขาติดก็คงจะลำบากเพราะว่าด้วยน้ำที่มันใหญ่เราก็ต้องดูแต่ละประเภทที่เราจะใช้ครับ
อืม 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 แต่จริงๆแล้วคือประเภทของมันเนี่ยก็คือประเภทเดียวกันกับสามทาง แต่แค่มันเป็นแบบเบอร์ใหญ่ขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันถนัดกับจุดอื่น
ใช่ อ่าจุดอื่นครับประมาณนั้น
อ่าประมาณนี้นะฮะ
อ่าเดี๋ยวให้ดูตรง shifter
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันตรง shifter นะฮะ โอเค นี่คือตรง shifter ใช่ไหมครับช่างกัน
ครับ
นี่คือเราถก hood มันขึ้นมาแล้วเนาะ
ใช่เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ชอบแบบนี้อาจจะต้องการปรับงุ้มปรับอะไรก็แล้วแต่
อ่า ก็คือปรับองศาของ shifter ให้เอียงเข้าหรือว่าเอาให้มันเอออ้างออกหรือเอียงเข้าอะไรให้มันจมๆเข้าไปหน่อยเนาะ
ใช่ครับ อ่า ครับ
บางคนอาจจะเห็นแบบโหอยู่อย่างนี้เลย
อ่า
ทิ่มเป็นตัว วี ไปเลย อะไรอย่างนี้อ่า
ใช่ใช่ นี้วิธีปรับก็บางคนก็จะเหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกชอบเอาหัวบอลเข้าไปซึ่งมันเข้ามาได้แค่นี้เห็นไหมครับ
ครับผม อ่า อ่า
มันไม่ได้จับถึงตัวนี้เลยแต่พอขันออกแรงปั๊บ
อ่าไม่เต็มมัน เกิดโอกาสที่หัวบอลจะบิดได้หรือขาดได้ใช่ไหม
มีมีสูง ครับ
และยิ่งตรงนี้คือเขาแบบขันไว้แน่นด้วยเนาะ มันต้องใช้แรง torque ขันให้แน่นอยู่แล้ว
อยู่ที่ห้านิวตันจริงๆขันแค่ตึงมือแล้วเอาท้อขันดีกว่าเพราะผมเคยเจอคือตรงเนี้ยขันแน่นไปตรงเนี้ยแตก
อืม อ๋อ ตัววัสดุตรงนี้มันคือมันเป็นพลาสติกใช่ไหม
มันเป็นพลาสติกครับมัน
อืม
และมันไม่มีของเปลี่ยนด้วยซึ่งถ้าเปลี่ยนือาจจะต้องเปลี่ยนหรือว่าอาจจะสั่งก็รอนาน
อ ม ก็คือถ้ามันแตกคือเปลี่ยนทั้งเบ้าเลยปะ
ประมาณนั้นครับ
โอ้โหลำบากลำบน
ถ้าไม่อยากรอของนะอ่าและอย่างเป็นนิดเบรกไหนจะเรื่องห้องน้ำมันอะไรเยอะแยะไปหมดครับผม
อืม อืม ระบบข้างในก็ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าอะไรด้วยใช่
ใช่ครับ อ่าผมก็เลยจะแนะนำเป็นตัวเนี้ยขัน
ครับผม
ดีกว่า
อ่า ก็คือมันจะเต็มเบ้าเต็มบ่ามันมากกว่า
ใช่ มันพอดีกว่าอ่า
อืม
ครับ
แล้วถ้าเป็นตามจุดพวกนี้ล่ะครับ ทำไมถึงใช้ตัวนี้แล้วสะดวกมากกว่า
มันจับง่ายถนัดมือกว่าครับหรือหรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะตัวนี้ก็จับได้ก็ใส่ไปแล้วก็ขันออกขันออกเสร็จก็เอาหัวบอลนะหมุน
อืม อ่า อ
มันจะรวดืเร็วกว่าเดี๋ยวผมสาธิตด้วยอ่าผมวันหยิบเบอร์สี่ให้หน่อย
ม อืม โอเคครับผม
ตัวนี้มันจะทำงานได้รวดเร็วกว่าคลาย
ปั๊บ
หนึ่งรอบปุ๊บ
อ่า
หัวบอลเข้า
อ่า
อ่า
ออกแล้ว
ครับ
แล้วถ้าเราจะเอาหัวบอลเข้า
แต่ว่าถ้าถ้าใช้ตัวเนี้ยมัน
อ่ะ
ผมว่ามันขันลำบากกว่าหัวบอลมันจะจับได้ทุกทุกองศาทุกมุมไม่ว่าเราจะเอียงขึ้นเอียงลงมันจับหมดแต่ตัวเนี้ยมันเข้าได้ตำแหน่งเดียวอืม
อืม อืม อย่างนี้นี่เอง
ครับ อย่างหัวบอลผมอยากจะขันมุมนี้ก็ได้แทงขึ้นไปขันก็ได้หรือผมจะขันอย่างนี้ก็ได้
ก็ อืม อ
เข้าเหมือนกันหืมดอ่าครับ
ม ก็คือหกเหลี่ยมหัวบอลเนี่ยมันทำมันสร้างมาเพื่อให้ทำงานในอยู่ในองศาที่สบายกับเราที่สุด
อ่าที่ใช่แต่มันไม่เหมาะกับการไขงานหนักแค่นั้นเองเพราะเนี่ยเนี่ยขันเนี่ยฝืนป๊อก
อืม ปื๊ด
อืม
หัก
เรียบร้อย
คาอยู่ในเบ้ามันอีก
ครับ
แล้วถ้ามันสมมุติว่าเราหกเหลี่ยมหัวบอลเนี่ยมันหักอยู่ในเบ้ามันจริงๆล่ะครับช่างกัน
ครับ
เราจะทำยังไงดีอะ
เอาเอาแม่เหล็กดูดออก
ก็คือต้องเอาแม่เหล็กดูดออกแต่โอกาส
ใช่แต่มันก็จะเสี่ยงกับว่าที่น็อตเสียไปแล้วหรือเปล่าอีกอ่า
อ๋อ เราก็ต้องมานั่งลำบากหาน็อตเปลี่ยนอีก
อ่าเรามาเปลี่ยนน็อตไหนว่าจะเอาออกยังไงขันขาดไปแล้ว
อืม สำคัญที่สุดคือหกเหลี่ยมของเราเสียหาย
ครับ
ชำรุดด้วย
แล้วก็ดูหกเหลี่ยมที่มันเป็นมาตรฐานหน่อยซึ่งบางตัวมันก็เปราะบางเกินไปอ่าขันจนพังได้ครับ
อืม อืม อ๋อ โอเคครับผม โอเคมาดูกันที่ตัวต่อไปนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยหน้าตามันอาจจะดูแปลกๆหน่อยแต่ซึ่งจริงๆแล้วมันคือหกเหลี่ยมใช่ไหมช่างกัน
แปลกๆอ่า ครับใช่ใช่แล้ว
ทำไมมันถึงหน้าตาเป็นอย่างนี้ล่ะครับ
อ่ะผมให้ดูตัวนี้ก่อนเบอร์สิบตัวนี้จะไขขาจาน
อ่า อ่า
Campagnolo ของเป็นพวก Ultra Torque ครับผม
อ่า
ซึ่งหกอ่าตัวน็อตเนี่ยมันจะอยู่ลึกมากไอ้ตัวนี้ไม่สามารถเข้าไปได้หรืออย่างที่ผมบอกใช้ฝั่งนี้เข้าไปโอกาสขันมันก็คงไม่มีแรงขันเพราะมันขันมาสี่สิบนิวตันมันไม่มีแรงที่จะขันมันได้แน่นอน
ครับผม โอ้ อืม อืม ก็คือขันมันแน่นมาก สี่สิบ นิวตันเมตรคือแน่น
ใช่ครับ
แน่นมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม
คือตาม อ่าต้องลองครับพวก torque พวกนี้ก็จะมีตัวนี้หกเหลี่ยมมันจะยาวครับเวลาขันเข้าขันออก
อ่า อันนี้ก็คือ อ่า ใช่ ปึ๊บ
มันถึงกว่า
อ่า
ตัวนี้จะเป็นเกลียวสลับนะเผื่อใครถอดขาจาน
อืม
Super Record มันจะเป็นขันเข้าเป็นออกขันออกเป็นเข้าเป็นเกลียวสลับกันอ่า
อ่า แล้วมันมีเหตุผลไหมครับว่าทำไมมันถึงต้องทำด้ามให้มันออกมาเหมือนกับไขควง
ด้ามตัวไหนครับ
เนี่ยครับ ด้ามตัวนั้นเมื่อกี้เลย
อ๋อตัวนี้
ใช่
มันจับถนัดมือกว่า
อืม
เวลาแรงโหนหนักๆกดอย่างเงี้ยไอ้ตัวนี้มันไม่มีอะไรจับมันอาจจะเจ็บมือก็ได้เราอาจจะเจ็บอะไรประมาณนี้
อืม อ๋อแต่นี่คือจับแบบเหมือนว่าเรากำได้เต็มแรงแล้วออกแรงได้เต็มที่มากกว่า
อ่า ใช่ยิ่งขันบันไดตัวเนี้ยดีเลยเบอร์แปดเดี๋ยวจะสาธิตให้ดู
อืม อืม เพราะว่ามันเป็นเบอร์ใหญ่ด้วยใช่ไหมบางทีมันทำมาเพื่อ
ครับ ใช่
support กับจุดที่มันต้องใช้แรงเยอะๆอยู่แล้วอ่า
อ่า อย่างตอนขันเข้าเราก็ใช้หัวบอลขันไปก่อนก็ได้
ครับ อ่า ก็คือแหย่เข้าไปเลย
เดี๋ยวไปขันจนตึงมืออ่านี่ตึงนะครับไม่ไปแล้ว
อ่านี่คือตึงแล้ว อ่า เอาแค่ให้พอแบบเราบิดไม่ไปเนาะ
แล้วเราก็ตัวนี้ย้ำ อ่าแค่บิดไม่ไปแล้วก็ใช้ตัวนี้ย้ำ
อ่า
หรือใช้ประแจ torque จะดีที่สุดครับเราจะรู้ค่านิวตันที่มันควรจะขันเข้าไป
อืม
เพราะถ้าเกินเกลียวเสียหายได้อืมครับ
อืม แน่นเกินไปวัสดุก็เสียหายนะครับ
ครับ
เรื่องค่า torque นี่สำคัญนะครับ ช่างกันย้ำไปในหลายๆคลิปเลยนะครับ ว่าเรื่องค่า torque สำคัญมากๆนะครับ อย่าลืมเช็คด้วยนะ
อุปกรณ์ค่อนข้างแพงครับแต่ละอย่าง
ใช่ อ่า ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย อ่า มันมีเบอร์อื่นไหมครับ ช่างกัน อันที่เป็นรูปแบบอย่างนี้
มีเบอร์หกเบอร์แปดเบอร์สิบครับมีสามเบอร์
อืมมันเอาไว้ใช้ทำอะไรตามจุดไหนบ้างครับ
ส่วนใหญ่จะเห็นขันบันไดซะส่วนใหญ่ครับหรือว่างานที่มันหนักๆอย่างเช่นถอดขาจานโรเตอร์ที่มันเป็นเบอร์แปดตัวเนี้ยมันจะโหนมีแรงโหนได้ดีกว่าแล้วไม่เจ็บมืออย่างที่ผมบอกมันทำมารับมือเราแล้วครับ
อืม อืม อื ม support ถนัดมือมากกว่า เอาแล้วอย่างนี้เราจะเห็นได้ว่าด้านปลายมันก็มีหัวบอลเหมือนกัน
ใช่ครับ มีหัวบอลครับ
แล้วอันนี้มันเอาไว้ทำอะไรครับหัวบอลอันนี้
บอลสั้นๆก็อย่างบางตัวเนี่ยขาจานมัน
อ่า
ตรงเนี้ยมันจะเป็นฝั่งขันน็อตประมาณเบอร์สิบ เอ็ม สิบ
อ่า
พอขันเสร็จปุ๊บเราก็หัวบอลแหย่ไปแล้วก็หมุนออกก็ค่อนข้างจับถนัดมือนะครับอืม
อ๋อ อืม ก็ใช้ ก็เรียกได้ว่าก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะสะดวกกับการใช้งานช่างแต่ว่า
ใช่ ใช่
แล้วถ้าถามว่าซื้อไปใช้ที่บ้านใช้ได้ไหม
ก็ซื้อได้แต่ใช้ที่บ้านผมว่าชุดนี้ก็ก็ครอบคลุมหมดแล้วตัวนี้ก็ใช้ได้หมดแล้ว
อ่า ชุดนี้ก็โอเคกว่าใช่ไหมฮะ
ครับผมแล้วก็สามทางสักชุดหนึ่งอ่า
อืมเพราะว่า อืม ส่วนใหญ่ที่ช่างใช้กันที่ช็อปเนี่ยก็คือใช้ตัวนั้นเป็นหลักอยู่ด้วย
จะเป็นตัวนี้เป็นหลักใช่ครับ
อ๋อ โอเค
แล้วก็จะเป็นตัวนี้ที่ใช้บ่อยๆมากๆเพราะเจองานซอกเยอะมากๆเลยอ่า
อืม ที่แบบว่ามันจะมีแบบ แคบๆเนาะ
ใช่ครับ
เข้าได้ไม่ถึงอะไรอย่างนี้ บางคนแบบซื้อชุดนั้นที่เป็นตัว L ทางยาวเข้าไปเนี่ย โอ้โห นั่งไปนั่งงัด
ขันไม่ได้อ่าต้องมาคอยถอดขากระติกคือพูดง่ายๆให้งานมันทำได้ไวขึ้นสะดวกช่างขึ้นอ่า
เข้าไม่ถึง อ่า อืม อืม โอเค ถ้างั้นเราไปดูกันที่ตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปนี่เราจะรู้สึกว่ามันอาจจะดูเหมือนไขควงไหมฮะ
ครับ เป็น Park Tool ออกแบบมาใหม่
อ่า อันนี้คือมันเป็นไขควงหรือเปล่าครับช่างกัน
ไม่ใช่มันเป็นหกเหลี่ยม แต่ลักษณะก็คล้ายๆไขควงอะไรครับในการไข
ฮะ อ่า แล้วมันมีหน้าที่ยังไงครับ คือสังเกตดูตรงนี้คือมันจะเห็นได้ว่าแบบ มันเป็นหกเหลี่ยมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าหัวมันเล็กมากเลยนะครับช่างกัน
อ่า เป็นหัวขันมิลอ่าอย่างขัน stopper พวกเนี้ยครับ
อ่า
ออกแรงขันได้ดีกว่า
stopper คือตรงนี้นะฮะ เป็นตัวที่เอาไว้ใส่สายเฟรมซ่อนสายเนาะ
ครับ ใช่
อ่า ก็คือมันดียังไงนะ ถ้าเป็นตัวนี้
ตัวเนี้ยตูดมันพอตอกได้ สมมติว่าเราผมไปเจอน็อตแน่นๆ
อ่า
ตัวหนึ่งอย่างน็อตขาติดผมเอาไม่ออก
อ่า ครับผม
หรือน็อต stopper เอาไม่ออก
อ่า
ใส่ไปตอก ตอกขันออก ตอกขันออก
ตอกยังไงครับช่างกัน
ตอกตรงนี้ครับไขควงตอกซึ่งช่างก็จะรู้ว่าอ่ะตอก
อ๋อ
แต่ไม่ได้ต้องตอกแรงแบบขนาดจนเฟรมแตกนะเคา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 ะเพื่อให้มันเคลื่อนตัว
อ่า โอ้เดี๋ยวแตก <chuckles> อ๋อ
อ่าครับ
คืออย่างนี้ก็คือจะสะดวกกับการใช้งานหนักๆ ใช่ไหม
ไม่เชิงหนักมากแต่คือมันก็ทำมามีข้อดีของมันนะครับสะดวกสบายในการใช้งานแต่ถามว่าจำเป็นไหมชุดนั้นก็พอเหมือนกันครับแต่นี้ในในร้านช่างอาจจะควรมีก็ดีเพราะเข้าซอกมันก็มีแรงขันได้มากกว่าเหมือนกัน
อืม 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 มันเอาไว้ขันพวกน็อตตีนผีสับจานได้ด้วยไหมครับช่างกันถ้าเป็นอย่างนี้
ได้ครับเนี่ยก็ขันสะดวกด้วยผมว่าเนี่ย
อ๋อ
ลักษณะเหมือนการขันไขควงดีๆนี่เอง
อืม ก็คือใช้ได้ค่อนข้างที่จะครอบคลุมกับพวกน็อตตัวเล็กๆเหมือนกันเนาะ
ครับ ใช่ครับ
โอเค
เนี่ยอย่างอย่างเดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้แล้วกัน
ครับผม อันนี้คือตัวที่เราดูกันเป็นตัวแรกเลยคือตัวที่มันเป็นหกเหลี่ยมตัว L
ครับ
ที่เป็นตัวทางยาว อ่า นี่ นี่คือหัวเท่ากันเลยป่ะครับที่เลือกมา
หัวเท่ากันครับแต่ว่า
อ่า
ก็อย่างผมบอกก็ต้องใช้หัวบอลขันอยู่ดีเวลาปรับตั้งซึ่งโอกาสน็อตรูดหรือว่าหัวขาดคาก็มีสูงหรือเราจะขันแบบนี้มันก็คงจะไม่สะดวกถ้าเราขันในด้านในเนี่ยมันก็วนได้แค่ทีละครึ่งทีละครึ่งเสียเวลาตัวนี้จบเลยขันได้เป็นรอบกี่รอบก็ขันไปว่านไปครับผม
อ่า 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 อืม อืมก็คือไปอย่างนี้เลย เสียบเข้าไปแล้วก็หมุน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 เอาเลย
ใช่ครับ
เหมือนเวลาเราใช้ไขควงขันน็อต
แต่ ประมาณนั้นเลยครับ
อ่า คือจะสะดวกสบายมากกว่าสำหรับตัวนี้
ครับจับถนัดมือด้วยอ่าน้ำหนักใช้ได้นวง
อืม โอเค เหลืออีกตัวหนึ่งเป็นตัว
เป็นหกเหลี่ยมพกพา
สุดท้ายแล้ว
ครับ
นี่คือหกเหลี่ยมพกพาใช่ไหมครับ
ตัวนี้เหมาะกับอ่ารถ
อ่า
ดิสเบรก
ดิสเบรก
ในปัจจุบันเลยคือ Park Tool ทำมาหลายตัวนะซึ่งมันมีตัวเล็กด้วยแต่ตัวเล็กเนี่ยมันไม่เหมาะกับออกแรงเยอะๆซึ่งตัวนี้เขา
อ่า อืม อ่า
torque ไว้อยู่สิบ สิบสองนิวตัน
อืม
ตัวเล็กคงไม่มีแรงขันอ่าตัวเนี้ย
อืม
ตัวนี้จะมีแรงขันมากกว่า
ด้ามมันสั้นด้วยหรือเปล่าครับเนี่ย
ด้ามยาว
อ๋อ เดี๋ยวด้ามยาว
ใช่ถ้าตัวนั้นมันจะเป็นด้ามสั้นอีกตัวหนึ่งที่ที่ให้ดูอยู่อ่า
อ๋อ อย่างนี้
ตัวนั้นจะเหมาะขันแค่แบบหลักอานอะไรนิดหน่อยไม่ต้องออกแรงเยอะแต่ซึ่งถ้าเป็นดิสเบรกปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันค่อนข้างใช้แรงเยอะอ่ะอย่างผมให้พีลองขันดู
อ่ะ อืม อืม อ่ะ คือดิสเบรกเนี่ยมันจะต่างจากแกนปลดแบบแกนปลดไวก็คือตรงที่ว่ามันต้องขันแกนออกมาใช่ไหมครับช่างกัน
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องใช้พวกหกเหลี่ยมในการพกไปด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่เผื่อยางแตกกลางทางช่วยได้แต่ในความเป็นจริงก็ควรจะ
อืม
torque ตามค่าที่เขาบอกสิบเห็นไหมสิบห้านิวตันมันจะมีบอกอยู่
อืม อืมจะมีเขียนไว้ว่า max สิบห้านิวตันเมตร
ใช่ แต่เราไม่ต้องถึงขันขนาด max หรอก แต่สิบห้านิวตันผมถือว่าเยอะมากเลยนะอืม
อืม อืมเอาแบบถ้าถ้าอย่างนั้นเราพกตัวนี้ไปเนี่ยเราคือเราแน่นอนว่าตอนระหว่างทางเราไม่มีประแจ torque อยู่แล้ว
ครับ
เราเอาแค่พอตึงมือใช่ไหม
พอตึงมือขันแค่ว่ากลับบ้านได้ แล้วเราไป torque ก็ได้
อ่า
แต่มันมีอีกรูปแบบหนึ่งคือเป็นปลดไวก็คือมันจะเป็นแบบ
ครับ อ่า
มีที่ขันพร้อมมาแหละ ทีนี้เราก็ไม่สามารถขันค่า
อืม
torque ได้ เราไม่รู้ว่าจริงๆมันควร
อืม
torque เท่าไหร่ ปั่นไปอาจจะเกิดอาการคลายของเกลียวมันอะล้อหลุดอีก
อืมแล้วเวลาถ้างั้นเราถ้าเราอยู่ข้างนอกเนี่ยเราใช้ตัวนี้ขันยังไงครับ
<laughs> อ่ะ
ลงเลยนะ
กดเลยกึ๊บอ่า
อ่า
แล้วนึกดูถ้าเป็นตัวเล็กจะมีแรงกดไหม
อ๋อก็คือเป็นอย่างนี้
<laughs> ครับ
เอาออกมาเลย
อ่าพอถึงปุ๊บแล้วก็เอาหกเหลี่ยมออกแล้วมือหมุนได้เลย
อ่า อ๋อคือถ้าเป็นมันออกแล้วเราก็ใช้มือหมุนออกได้เลย
ครับ
ออกยังไงเนาะ
ยังไม่ออกก็เอาหกเหลี่ยมขันอีก
อ๋ออย่างนี้นะ
อ่าเดี๋ยวผมสาธิต
โอเค
แล้วก็พอมันมันหลวมจนโอเคแล้วเราก็ทำเป็นแนวตั้ง มันจะหมุนง่ายกว่า
อ่า ก็คือตอนแรกเราอาจจะใช้อย่างนี้เพื่อให้เรามีแรงกด
ใช่ครับ
แล้วพอมันหลวมแล้วเราก็เอ้ย
อ่าทำเหมือนเป็นด้ามไขควงแล้วหมุนออก
ทำอย่างนี้ อ่าทำเหมือนไขควง
ใช่ครับ
มันก็จะสบายกว่าใช่ไหมฮะ
ขันไวกว่า
นี่ อืมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เราก็เอาแกนออกมาเลย
<laughs> ใช่ครับ ลองดูเลยไหมลองถอดลองใส่ให้เขาดูเลยก็ได้
อ๋อ จะดีเหรอครับ <laughs> อ่าได้ถ้าช่างอนุมัติแล้วเราทำได้นะฮะอ่าลอง
จัดไปเลยครับ อันนี้อันนี้คือออกมาหมดแล้ว เดี๋ยวดึงออกได้เลย
โอเคอ๋อนี่คือมันดึงออกได้ใช่ไหม
อ่าดึงออกจะดึงล้อด้วยนะ อ่า
ปั๊บอ่า
อ่า หลุดแล้ว
นี่คือแกน two axle ใช่ไหมฮะเป็นแกนแบบแกนของล้อดิสเบรกนะฮะ
ครับ
คือสังเกตได้ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีเกลียวอยู่เพื่อที่จะเข้าไปอยู่กับตรงตะเกียบด้านข้างตรงนี้นะฮะแล้วถ้างั้นเวลาใส่คือเราก็ใช้ตัวนี้ใส่กลับเหมือนเดิมเหรอฮะ
เหมือนเดิมเลยครับ ใส่ล้อหน้าเข้าไปก่อน
ก็ทำยังไงเอ่ยทำงี้วับ
อ่า ตรงปุ๊บสอดแกนเข้าไป
อ่าแล้วก็เราก็อุ้ยยังไงวะ
ตรงไหม
การเราทำไม่ได้
ได้ได้ตรงแล้ว
เนี่ยอ่าอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใส่แกนเข้าไปเลย ครับ
อ่าเราก็ใส่เข้าไป
ใช่ หมุนหมุนเข้าไปสักสองสามเกลียวก่อนให้รู้ว่ามันเข้าอ่า
เราจะรู้ได้ว่ามันตรงรู อ่า
แล้วเราก็ใช้ตัวนั้นยึด
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมเราก็ทำนี้เหมือนเดิม
ครับ ยัดเข้าไปลึกๆก่อนนะครับ ก่อนจะขันอะไรก็แล้วแต่
อ๋อ ให้มันเต็มรูก่อนเนาะ
อ่าให้มันชนเต็มรูก่อน
อ๋อมันดีกว่าใช่ไหมครับถ้าให้มันเต็มรูกว่า
ใช่ครับ
อืมเราก็ขัน
มันเกิดอาการรูดได้ยากกว่า เพราะมันจับ จับได้เยอะกว่า
แล้วเราก็เอาแบบนี้ขันเข้าเนาะ
ใช่ครับ
โอเค ตึงมือละ กลัวพังนะฮะ
อ่า
คือแล้ววัตถุประสงค์ของมันเนี่ยคือมันทำมาแบบมีหลายขนาดด้วยใช่ไหมมันก็ถามว่าพกตัวนี้เนี่ยมันดีกว่าหรือเปล่าช่างกัน
ออกแบบใน อ่าครับ ดีกว่าหรือเปล่าในในแบบไหนอะครับหมายถึง
หรือว่าเราควรพกแบบตัวที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นชุดพกพาแบบหนึ่งคือแบบนั้นหรือว่าเราจะพกแบบนั้นเลยดีกว่า
พกแบบนี้ดีครับแบบนี้ดีกว่าใช่ครับมันครอบคลุมมีหลายเบอร์
แบบนี้ดีกว่าใช่ไหม อืมก็คือชุดนี้เดียวจบเลย
ซึ่งเดี๋ยวนี้ รถอ่าถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะออกแบบมาเป็นน็อตหกเหลี่ยมซะเกือบหมดละถ้าเป็นรุ่นเก่ามันจะมีไขควงแฉกผสมซึ่งตอนนี้มันเป็นหกเหลี่ยมเกือบทั้งคันแล้ว
ครับ อืม อืม อื
มันจะก็จะขันใช้งานได้ในชุดเดียว
ม ก็คือเรียกว่าถ้าไปข้างนอกเนี่ยคือมีชุดนี้ไว้อุ่นใจแน่นอน
ใช่ครับ
อ่าประมาณนั้นนะฮะโอเคครับเมื่อกี้ช่างกันก็ได้แนะนำอ่าหกเหลี่ยมแต่ละประเภทแล้วนะครับว่าแต่ละประเภทเนี่ยคือมันมีข้อแตกต่างกันถึงแม้มันจะเป็นหกเหลี่ยมเหมือนกันก็ตาม
ครับ
แต่แน่ๆคือมันมีวิธีการใช้แตกต่างกันนะเราก็อยากให้ช่างกันเดี๋ยวช่างกันเน้นย้ำเรื่องประแจหกเหลี่ยมอีกทีนึงครับว่าเราควรเลือกยังไงถึงจะเหมาะที่สุดนะฮะ
ครับเลือกคุณภาพเลือกแบรนด์อาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องเป็น
ครับผม
Park Tool ก็ได้หกเหลี่ยมอาจจะเป็นแบรนด์อื่นที่แข็งแรงกว่าก็มีแต่ว่าทางนี้เขาออกแบบมาสำหรับจักรยานโดยเฉพาะ
อ่าใช่ ใช่ อืม
ทำงานสะดวกสบายครับผม
อืมแล้วก็แบบเหมือนว่าเครื่องมือเนี่ยมันถูกออกแบบมาในแต่ละจุดในเรื่องของความพร้อมในแต่ละการทำงานแต่ละจุดเนี่ยคือมันความพร้อมมันต่างกันแล้วมันก็เลยค่อนข้างที่จะมีหลายตัวหน่อยก็อย่าลืมเลือกประแจหกเหลี่ยมที่เหมาะสมอ่า
ใช่ครับ เหมาะกับงานหรือเหมาะกับรถเราอย่างอย่างอ่ย่างเราเป็นเรามีรถคันหนึ่งแต่ว่าเราไม่ได้ทำให้คนอื่นนะเราจะทำรถเราเองเราก็ต้องดูรถเราก่อนว่าเอ้ยเราสามารถใช้หกเหลี่ยมตัวนี้ได้ไหมหรือว่าต้องเป็นตัวสั้นเราก็ซื้อมาสำหรับ
ใช ครับผม อ่า อืม
service รถเราเองครับ
อืมแต่ที่สำคัญที่สุดคือช่างกันเน้นย้ำเรื่อง
หัวบอล
หัวบอลนะครับผมอย่าพยายาม
<laughs> ครับ อย่าเสี่ยง
<laughs> อย่าเสี่ยงนะฮะนอกจากอุปกรณ์หกเหลี่ยมจะพังแล้วเนี่ยมันยังทำให้น็อตพังด้วย
<laughs> อ่าครับ ใช่ครับ
แล้วมันอาจจะไปคาอยู่ข้างในได้อีกนะครับผมเราก็อ่า
ใช่ครับเกิดเอาไม่ออกก็คงต้องเจาะเหมือนเดิมเจาะก็อาจจะโดนเฟรมเสียหายอะไรก็
อ่า ไม่คุ้มนะครับผมช่างกันเน้นย้ำมากๆนะครับเรื่องหัวบอลพยายามไขออกให้หลวมก่อนถึงใช้หัวบอลทุกครั้งนะครับหรือว่าขันเข้าให้พอตึงมือพอแล้วก็ใช้หัวหกเหลี่ยมธรรมดา
<laughs> ครับ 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 ใช่ฟัน L ย้ำใช่ครับหรือใช้ torque ย้ำไปเลยใช่
ย้ำอีกที อ่าจะดีกว่า อ่าก็จะดีกว่านะครับผมเพราะว่าหัวบอลนี้ข้อจำกัดก็มี
มีครับซึ่งบางคนไม่รู้ผมเห็นแล้วว่าขันขันจนแบบเต็มที่เลยโหหัวบอลขาดนะ
นะครับผมอยาก อ่า เรียบร้อยนะฮะน็อตลูดด้วยนะครับผมที่สำคัญนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็เรื่องประแจหกเหลี่ยมเนี่ยก็จบลงไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับที่ช่างการฝากเอาไว้เรื่องหัวบอลแล้วก็เรื่องการเลือกในแต่ละโมเดลเนี่ยเลือกให้ถูกนะครับว่าใช้ส่วนไหนถึงจะเหมาะสมและใช้ให้ถูกวัตถุประสงค์ของมันกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วสำหรับเรื่องประแจหกเหลี่ยมนะครับผมครั้งหน้าเราจะกลับมาทำคอนเทนต์ร่วมกับร้าน
อ่าครับ
Life Bike Club ชลบุรีในเรื่องอะไรรบกวนเดี๋ยวติดตามกันในคลิปหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ